สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเจต Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่องเจต Sreepomsa นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสเตอร์หน้านะครับหลังจากที่คุณสมศิริขาวสะอาดนะครับถามมาว่าวิธีการเปลี่ยนสเตอร์หน้าของ CRF 250 Rally ทำยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็สเตอร์หน้าที่มันแตกต่างกันแต่ละฟันเนี่ยมันจะให้ผลที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับไปติดตามกันเลย ในเรื่องของวิธีการเปลี่ยนสเตอร์หน้านะครับง่ายมากนะครับก็คือใช้ T เบอร์8นะฮะแกะฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ แค่นี้นะครับง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็ ปกติตัวนี้มันจะติดกับฝาครอบนะครับติดกับฝาครอบแต่ว่าผมทำการเจียออกนะครับ เจียตัวไหนเจียยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู มันเลอะนะฮะไม่อยากจับ ปกติมันจะมีนี่หมุดย้ำตรงนี้นะครับ นี่ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอันนี้คือข้างล่างนะครับข้างล่าง ผมก็ตัดตัวนี้ออกนะครับ ทำไมถึงตัดออกนะครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมใส่สเตอร์หน้าจำนวน15ฟันนะครับ15ฟันก็คือตัวนี้ อันเริ่มเทิมเลยนะครับนี่ก็คือสเตอร์หน้า15ฟันนะครับมันจะติดนะฮะ มันจะติดไอตัวเหล็กตัวนี้ นะครับ15ฟันนะครับใส่15ฟันต้องเอาเหล็กตัวนี้ออก นะครับ ต่อมานะครับวิธีการถอดสเตอร์หน้านะครับก็คือ ใส่เกียร์ไว้นะครับ กึ๊บ แล้วก็ใช้ T เบอร์10นะครับ หมุนตัวนี้ออกนะครับ กรึบ เห็นไหมออกเลยกรึบ ตอนนี้นะครับผมใช้สเตอร์หน้าเบอร์14ฟัน นะครับ ก็ ผมมีหลายฟันนะครับสเตอร์หน้าที่ใส่ตอนนี้นะครับ14ฟันนะครับก็คือของเดิมนะครับหน้า14หลัง40นะครับตัวที่ผม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยนะครับก็คือตัวนี้ก็คือมีขนาด13ฟันนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมใส่15ฟัน นะครับ สำหรับ CRF 250 เองเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง 250cc นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับตัว CBR 250 นะครับเพราะฉะนั้นแรงบิดมันมีมากพอนะครับจะใส่สเตอร์ใหญ่ขนาดนี้แรงบิดมันก็สามารถบิดไปได้นะครับผมเคยใส่เบอร์15ฟันเนี่ยขึ้นภูนะขึ้น วัดนะครับที่อยู่บนภูเขานะครับซ้อน2ด้วยนะฮะไปได้ลื่นๆเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ทำไมผมถึงเปลี่ยนใช่ไหม14 ลงมาเหลือ 13 นะครับ 13 เนี่ยมันจะดีดได้ดีกว่า ดีดหมายถึงแบบมันจะออกตัวมันจะ มีแรงบิดในเกียร์2เกียร์3ที่ดีกว่านะครับ13 ฟันเนี่ยจะเหมาะที่จะไปขี่ลุยเลยขี่ลุยก็ใส่13นะครับส่วน15ฟันเนี่ยถ้าเดินทางไกลๆเนี่ยความเร็วสูงสุดมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเผลอๆลดลงกว่า14ฟันด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าไอ้ช่วงเกียร์สุดท้ายนะเกียร์6เนาะ ที่รอบเครื่องมันจะต่ำลงมาจากกว่าปกตินะครับสมมุติเราวิ่ง100วิ่ง100ปกติเราใช้เบอร์14ฟันนะครับรอบเครื่องจะอยู่ราวๆสัก 6,000 เนาะถ้าใส่15เนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก 5,000 5,500 นะครับมันก็จะช่วยได้ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าเอาตรงๆนะ จากที่ผมใช้มาผมมองว่า15ฟันเนี่ย มันเยอะไปนะครับสำหรับความรู้สึกส่วนตัวผมเนาะมันขี่ได้แบบไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับมันจะไม่เหมือนของเดิมของเดิมจี๊ดจ๊าดกว่าแต่ว่า13ฟันมันก็จี๊ดเกินไปนะครับบางทีเราไม่ได้ขี่ลุยอย่างเดียวเนาะเราขี่ในชีวิตประจำวันเราขี่เดินทางข้ามจังหวัดประมาณ 100-200 กิโลเนี่ยไอเนี่ยมันก็จะหึ่งเกินไปนะครับวิ่งที่ความเร็ว100รอบเครื่องอาจจะขึ้นไปจนถึง 7,000 ประมาณนี้ฮะ 7,000 รอบนะครับซึ่งมันเยอะไปเนาะก็ต้องใช้เลือกใช้งานที่เหมาะสมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่เน้นลุยอย่างเดียวเนาะที่ผมเห็นอยู่ในกลุ่มก็เปลี่ยนสเตอร์หลังเป็นสเตอร์ใหญ่ซึ่งมันจะทำให้ดูสวยขึ้นนะยิ่งถ้าเป็นสีสันเป็นสีดำเป็นสีแดงอ่ะมันจะ ดูสวยงามขึ้นนะครับในสเตอร์หลังนะแต่ทีนี้สมมุติถ้าเราเพิ่มสเตอร์หลังขึ้นนะครับเป็นของเดิมเป็น40ฟันเนาะเพิ่มขึ้นไปเป็น42 43ทีเนี้ยมันก็จะหึ่งในรอบปลายนะครับเหมือนใส่สเตอร์หน้า13ฟันครับ ก็บางทีอาจจะจำเป็นต้องมาใส่15ฟันก็ได้นะครับก็เป็นข้างหน้า15ข้างหลัง43นะครับมันก็จะมีอัตราทดที่ใกล้เคียงกับข้างหน้า14ข้างหลัง40นะครับ ก็จะได้ความสวยงามนะครับแต่ว่ายังมีอัตราทดเท่าเดิมนะครับก็15ก็จะเป็นอยู่นะครับถ้าเกิดเราไปเพิ่มสเตอร์หลังนะครับ ทีนี้ก็เรื่องโซ่นะครับโซ่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นโซ่แบบไม่มี O-ring นะครับก็เป็นโซ่แบบธรรมดาธรรมดาแบบโซ่จักรยาน แบบโซ่มอเตอร์ไซค์บ้านๆเลยนะครับ เหตุผลที่ผมใช้โซ่แบบนี้นะครับเพราะว่ามันถูกครับ <laughs> มันถูกแล้วผมก็อย่างเงี้ยฮะผมเปลี่ยนแปลงมันบ่อยเนาะแล้วก็เลย เราก็เลยจะลงทุนอะไรเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนนู่นเดี๋ยวก็เปลี่ยนนี่นะครับก็เลยใช้แบบนี่แหละธรรมดาธรรมดาฮะ ตัวนี้ชุดที่3แล้วนะครับที่จริง O-ring อ่ะจะดีกว่าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ่อยๆนะ O-ring ดีสุดนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าที่ผมซื้อมาตอนแรกอ่ะ ที่ตอนที่ผมซื้อรถมาตอนแรกนะผมใช้ได้แค่ประมาณ2เดือนนะโซ่ O-ring นี่แหละก็คือหงิกงอนะครับเป็นโซ่ตายข้อมันนะตรงนี้ตายก็เลยต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ หมดเส้นนั้นไปนั่นก็เป็นเส้นที่2ชุดที่2ชุดที่3สิชุดที่3สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ทำให้ดูสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าเกิดผมสามารถทำได้ผมจะทำให้ทันทีเลยนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรหรือว่าอาจจะเป็นการตอบคำถามของเพื่อนๆเองหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้ามาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ